สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะภาพรวมดวงชะตานะในช่วงครึ่งเดือนแรกก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรานะคะถึงวันที่สิบห้ามกราคมนะสำหรับคนวันศุกร์เนี่ยจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะก่อนอื่นปิ๊งขอ อวยพรก่อนละกันนะคะก็ขออวยพรให้คนวันศุกร์ทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้นะคะมีแต่ความสุขกายสุขใจค่ะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะและขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะทั้งหมดสิบสองใบนะสิบสองภพเรือนสิบสองเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงสิบห้าวันนี้นะคะ ก็ถือว่ามาดูกันนะคะ check up เลยว่าตั้งแต่ต้นเดือนนะจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างย้ำมันก่อนนะคะว่าการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมเนาะปิ๊งไม่ได้แบบเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะดูเอาไว้เป็นแนวทางค่ะอะไรที่อะไรที่ดีๆเนาะเราน้อมรับส่วนอะไรที่ไม่ดีก็คือเป็นการเฝ้าระวังนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลยอะนั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ มาเดี๋ยวเลือกไพ่ให้กันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสองมาดูกันค่ะคนวันศุกร์กลุ่มคนธาตุน้ำนะคะคนใจดีทั้งหลาย ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายค่ะคือตำแหน่งวินาศค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะก็คือความรู้สึกนึกคิดนะของคนวันศุกร์ อืมเปลี่ยนไปเยอะนะเนี่ย <laughs> คนวันศุกร์นะ ไม่รู้ว่าคุณเจออะไรมาบ้างนะแต่ว่ามัน ถ้าเกิดดูอะเอาแบบพูดแบบภาษาง่ายๆเข้าใจง่ายๆเนาะมันคือกงล้อของโชคชะตา คนวันศุกร์เองเนี่ยคุณเหมือนกับชีวิตคุณเนี่ยผ่านทั้งช่วงที่สุขมากทุกข์มาก มันเหมือนกับคุณแบบ ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่า สิ่งที่มันดีที่สุดอะคือณตอนเนี้ย คุณยอมรับ และคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ คือบางคนนะคะพอมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะรู้สึกทุกข์นะคะเราจะรู้สึกนอยจิตตกนะซึ่งคนวันศุกร์เองก็จะเป็นหนึ่งในดาวที่ค่อนข้างที่จะอ่อนแอ แต่ว่าตอนนี้นะคะช่วงเวลาในส่วนของ ครึ่งแรกนะของเดือนมกราเนี่ย เหมือนกับคุณยอมรับนะแล้วก็พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่งนะคะแม้กระทั่งในเรื่องของอารมณ์ช่วงเวลาที่คุณเศร้า คุณยอมรับค่ะว่าคุณเศร้าช่วงเวลาไหนที่คุณแบบมีความรู้สึกเข้มแข็งคุณก็มักจะแบบชื่นชมตัวเองอยู่เสมอก็ถือว่าเป็นการ ฮีลใจนะเป็นการตั้งต้นทำให้ตัวเองเนี่ย รู้สึกดีนะหรือว่าเป็นการ set up ตัวเองอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันมันดีตรงที่ว่าปกติแล้วเนี่ยคนวันศุกร์เองอะเวลาตอนที่เราอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่หรือว่า เราเนี่ยตัดสินใจจะทำอะไรเราต้องการนัก support นะคะอยากจะให้ support ความคิดเรา support จิตใจเราให้เรารู้สึกเชื่อมั่นมั่นใจแต่ณตอนเนี้ย คุณมั่นใจตัวเองอะคุณมีพลังได้ด้วยตัวเองนะคะก็ขอให้เก็บความรู้สึกนี้ไว้นะคะมีสติกับทุกๆก้าวค่ะนะคะแล้วก็ มันมันในเรื่องของภาพรวมอารมณ์อ่ะมันดีอยู่แล้วนะปิ๊งมองว่าแค่เรียนรู้ไปกับมันเท่านั้นเองนะคะพอภาพรวมนะคะในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันดีมันก็ส่งผลอีกตำแหน่งหนึ่งค่ะก็คือในเรื่องของงานค่ะนะคะที่ผ่านมาเวลาตอนที่คุณทำงานเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบ เหนื่อยหน่ายนะคะกับสิ่งที่ทำกับภาระหน้าที่กับปัญหาต่างๆแต่ว่าตอนนี้คุณคุณรู้แล้วว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงหน้าหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณรักและสิ่งที่คุณถนัดนะคุณพยายามที่จะมุ่งมั่นโฟกัสนะคะในเรื่องของความสำเร็จนะคะมากกว่าปัญหาหรือความล้มเหลว อาจจะเป็นช่วงที่ต้องติดต่อเจรจาหรือว่าเจอผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายหลากหลายนะแต่มันขึ้นมาว่าถ้าเกิดจะเป็นการติดต่อเจรจาเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของงานซะส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตำแหน่งนะของเพื่อนเนี่ยมันขึ้นมาว่าตัวคุณเองไม่ค่อยที่จะคบหาไม่ค่อยที่จะยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครเท่าไหร่นักนะเน้นในเรื่องของการอยู่คนเดียวเน้นในเรื่องของการที่แบบ คิดไต่ตองนะอาจจะมีการที่จะโทรไปปรึกษาหรือว่าขอความช่วยเหลือจากใครบ้างอันนั้นมีอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าเกิดแบบจะมาสนิทหรือเป็นการพูดคุยเนี่ยนะคะคุณต้องการที่จะ อยู่คนเดียวมากกว่านะต้องการคิดทบทวนแล้วก็รอปรึกษาคนใดคนหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราสามารถเชื่อใจหรือเราสามารถที่จะให้เขาชี้แนะแนะนำได้นะคะนอกจากนี้นะสำหรับคนที่อยากจะหางานใหม่นะปิ๊งมองว่าในช่วงต้นปีเนี่ยจังหวะมันอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสำหรับคนวันศุกร์เนื่องจากว่าในเรื่องของงานเนี่ยมันอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องสละหรือจะต้องเปลี่ยนแปลงเช่นถ้าเกิดคุณไปทำงานที่ใหม่ คุณได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นแต่หน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้นเดินทางไกลขึ้นนะคะหรือบางคนอาจจะได้งานใกล้บ้านถูกใจแต่นะคะก็กลายเป็นว่าเงินเดือนน้อยหรือว่า ในเรื่องขององค์กรต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่นักนะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ก่อนนะคะส่วนอีกเรื่องนึงที่น่าชื่นใจก็คือจะเป็นในเรื่องของการเงินค่ะนะขึ้นมาในเดือนนี้การเงินดีค่ะนะคะแล้วก็ในเรื่องของรายรับรายจ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะสมดุลนะคะรวมถึงในเรื่องของการที่จะได้โชคลาภนะคะได้มีในเรื่องของแบบ สิ่งที่คุณได้มาโดยที่คุณไม่คิดว่าจะได้อืมนะการเงินมันมีแบบอะไรที่แบบเป็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ ส่วนเพิ่มเติมนะพอมีเงินเยอะแล้วเป็นยังไงคะคุณคิดที่จะใช้นู่นใช้นี่อ่ะนะคะอยากจะแบบมีในเรื่องของการจ่ายเงินโดยการที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะคะบางคนอาจจะมีความคิดถึงขนาดแบบศัลยกรรมนะเป็นการเสริมเติมแต่งอะไรหรือว่าเป็นการเสริมสวยความงามนะคะต่างๆอันนี้ทำได้ถ้าเกิดมันอยู่ในเกณฑ์ที่มันไม่ได้ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันสูงมากมายเกินไปจนเราติดลบหรือว่าทำให้เราไม่มีเงินเก็บเนี่ยอันนี้ปิ๊งก็อยากจะให้คิดแล้วก็ทบทวนไตร่ตรองตัวเองดีๆนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งพันธุเกี่ยวกับบ้านค่ะไม่ยุ่งกับใครเหมือนกัน เพื่อนก็ไม่เอานะคะ ญาติพี่น้องอะไรยังไงเราก็ไม่เอาเหมือนกันไม่ยุ่งเลยนะคะเน้นอยู่ตัวเองเป็นหลักนะคะเพราะว่าตำแหน่งที่บ้านเนี่ยก็ขึ้นมานะคะว่าตัวคุณเองจะโฟกัสแค่ตัวเองใครจะมีดราม่าใครจะมีปัญหาอะไรคุณไม่สนใจแล้ว ที่ผ่านมาคุณทำดีที่สุดแล้วคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าไปโฟกัสสิ่งนั้นแล้วมันทำให้คุณรู้สึกบั่นทอนคุณเลือกที่จะหันหลังแล้วมองแค่ตัวเองดีกว่าหรือมองแค่คนใกล้ตัวที่มีผลบทบาทกับชีวิตคุณจริงๆดีกว่านะคนที่เป็นพลังงานบวกด้วยกันนะคะส่วนใครที่เป็นพลังงานลบนะคุณก็พยายามที่จะตัดออกแล้วก็ไม่ได้สนใจทำให้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่แบบมาวุ่นวายก็มีน้อยนะขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆพอเขาเห็นคุณแบบนิ่งๆเฉยๆไปนะคะดูแบบว่าจะอยู่กับตัวเองมากเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบว่าไปบีบรั้นนะคะหรือว่าไปแบบ เค้นให้คุณช่วยเหลือให้คุณทำอะไรให้กับเขานะคะส่วนต่อมานะปิ๊งมองว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเลยคือตำแหน่งปุตตะ เกี่ยวกับไอเดียนะความคิดสร้างสรรค์จริงๆในเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนหนึ่งที่คุณค่อนข้างที่จะไอเดียดีนะคะในเรื่องของมุมมองความคิดต่างๆนะขึ้นมาสวยงามนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะนะสิ่งที่จะได้เพิ่มเติมไปก็คือในเรื่องของการที่จะใช้ในในพื้นที่ที่อยู่อาศัยนะพื้นที่ที่ เราอาศัยอยู่แบบเนี้ยหาเงินหลายช่องทางแต่การหาเงินนะมันจะเป็นการหาเงินแนวไหนอ่ะถ้าเกิดมีหน้าร้านมันก็เป็นเจอตัวนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติใครที่ไม่มีหน้าร้านก็จะต้องเป็นธุรกิจออนไลน์อยู่แล้วแต่ว่าธุรกิจออนไลน์ของคุณเนี่ยถ้าเกิดจะเริ่มต้นทำนะคะในช่วง แรกนะคะของปีเนี่ย ก็จะแนะนำนะคะให้เป็นในเรื่องของการที่ดูนะในในพวกแบบของตกแต่งของสวยงามอะไรต่างๆอันนี้ลองดูเลยมันก็จะเป็นช้อยเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะลองดูว่าเราชอบแบบไหนนะคะเพราะว่าอันนี้มันก็จะเป็นภาพรวม ของครึ่งเดือนแรกเนาะเออมันก็ชี้ชัดแนวทางแหละแต่ขอให้ไต่ตองนิดนึงละกันนะแต่ว่าการทำธุรกิจการทำอะไรร่วมกับใครเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเกิดทำเนี่ยพี่อยากจะให้เน้นเป็นเรื่องของการทำด้วยตัวเองบริหารตัวเองนะคะดีที่สุดนะคะตำแหน่งอริต้องระวังค่ะคนอายุน้อยจะสร้างปัญหานะคนอายุน้อยจะนำปัญหามาให้นะคะก็คือคนนี้ก็คือจะเป็นเพศชายหรือว่าเพศตรงข้ามของคุณเนี่ยแหละนะคะต้องระมัดระวังเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยมันมีแนวโน้มที่อาจจะกระทบไปถึงครอบครัวเพราะว่าตำแหน่งวินาศมันเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวนะอาจจะมีคนใส่ร้ายมีคนพูดจาทำให้ที่บ้านเราแบบ ทุกข์ไม่สบายใจนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะถ้าเกิดจะเสียเงินอีกอย่างนึงนะก็คือในเรื่องของการซ่อมแซมการบำรุงอาจจะมีอะไรสักอย่างนึงภายในบ้านภายในที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ย ชำรุดนะคะทำให้คุณจะต้องจ่ายเงินตรงนี้แต่ปิงก็มองว่ามันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะคะส่วนในเรื่องของความรักค่ะความรักสำหรับคนที่มีคู่นะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมันเหมือนน่าชื่นอกตมอ่ะ คุณอาจจะโพสต์ลงโซเชียลหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ดูชีวิตดีๆแต่จริงๆแล้วอ่ะชีวิตคุณค่อนข้างที่จะเหงานะในเรื่องของความรักเพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณหรือถ้าเกิดมีเวลาเยอะให้แล้วเนี่ยแต่เขาก็ เหมือนกับอืมไม่ค่อยใส่ใจคุณเท่าไหร่นะคะมันเหมือนมันเหมือนแบบต่างคนต่างอยู่มันเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจการคิดมากการวิตกกังวลนะคะแต่ว่าคุณก็ไม่ยอมพูดนะลองสื่อสารดูสินะบางทีการพูดกันตรงๆคุยกันด้วยเหตุผลเนี่ยมันก็ดีค่ะแต่ว่าต้องย้ำนะว่าต้องใช้เหตุผลจริงๆเพราะว่า คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวเซนซิทีฟนะคะพอมีอะไรเข้ามากระทบหรืออะไรเงี้ยเราก็จะพูดด้วยอารมณ์ซะส่วนใหญ่ ส่วนนะคะในเรื่องของคนโสด คนโสดเป็นยังไงคนโสดยังคงต้องโสดต่อไปแต่ว่าโสดแบบมีความสุขนะอืมคุณพยายามที่จะหาคนที่มีความชอบเหมือนกันคุณพยายามจะหาคนที่มีไลฟ์สไตล์เดียวกับคุณอ่ะมันเลยทำให้คุณเนี่ยเลือกนิดหนึ่งนะคะดาวศุกร์เองถึงแม้จะเป็นดาวที่หวั่นไหวนะคะจะมีดาวศุกร์กับดาวจันทร์นี่แหละสองดาวนะคะที่หวั่นไหวอาจจะแบบไปชอบคนอื่นหรือว่าไปแอบชอบใครแบบนี้เนาะแต่ว่าขึ้นมานะตอนนี้คือถ้าเกิดคุณชอบใครคุณก็อยู่ในมุมของตัวเองนะคะแต่ ที่ดีที่สุดเลยก็คือคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะโปรเทคตัวเองไม่ได้ให้ใจใครง่ายๆเหมือนกับมีกำแพงเกิดขึ้นมานะปิ๊งมองว่าอันนี้ดีเพราะว่าดาวศุกร์เองเป็นดาวของความเป็นผู้ให้เวลาคุณรักใครนะคุณรักแบบถวายหัวรักแบบไม่มีสตินะฉะนั้นตอนนี้ตอนที่ยังไม่ได้รู้สึกอะไรหรือว่าต้องดูเขาไปในระยะระยะยาวเนี่ยคุณทำแบบนี้ถือว่ามาถูกทางนะสำหรับคนโสดส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะเรามาดูกันค่ะสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับการปวดแขนการปวดไหล่นะการการปวดเมื่อยตามร่างกายอันนี้เกิดขึ้นมาแน่นอนนะคะแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนะคะคุณนอนน้อยคุณนอนดึกเนี่ยอาจจะทำให้ร่างกายคุณอ่อนเพลียอ่อนแรงได้ แล้วก็นะคะตำแหน่งของสุภะผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ไม่ค่อยเมตตาอุปถัมภ์เท่าไหร่เหมือนคุณจะต้องดิ้นรนด้วยตัวเองอะไหนดูซิมันเกิดอะไรขึ้นอืมมันอาจจะเคยมีโอกาสบางโอกาสหรือว่าอะไรบางอย่างที่คุณสามารถที่จะแสดงสปิริตหรือว่าแสดงออกให้เห็นว่าเอ่อเรานะต้องการการสนับสนุนหรือว่าเราเข้าหานะผู้ใหญ่เท่านั้นแต่กลับกลายเป็นว่าคุณไม่ทำอะคุณทำไปในแบบรูปแบบของคุณมันเลยทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยเขาเลยแบบเมตตาคุณไม่ค่อยลงเท่าไหร่นักนะคะและในเรื่องของการทำบุญเสริมค่ะมาดูกัน การทำบุญเสริมในช่วงจังหวะนี้นะคะอืมทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ได้เลยนะใครมีเวลาเดินทางก็ได้นะไปถึงสถานที่ตามสถานที่ต่างๆนะคะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลานะคะดูแลนะคะในเรื่องของการบริจาคแล้วการใช้เลขเข้าไปเสริมดวงของคุณนะคะในเดือนนี้ก็คือจะเป็นเลขสามนะคะเป็นช่วงระยะเวลานี่แหละนะเปลี่ยนไปนะช่วงหนึ่งถึงหนึ่ง หนึ่งถึงสิบห้านะมาลองดูกันนะคะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะก็คือเอ่อการทำบุญเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับในเรื่องของหนังสือค่ะคุณอาจจะบริจาคหนังสือสวดมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะและตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะมาคุยกันก็คือตำแหน่งลาภะค่ะนะพูดถึงในเรื่องโชคลาภโชคลาภมาแน่จ้ะ มาชัวร์มาแน่แม่จ๋านะขึ้นมาโชคลาภจะมาจากสัตว์นะคะจะมาจากตัวเองนะคะก็ลองดูแล้วกันนะคะเพราะว่าในเรื่องของตำแหน่งโชคลาภมันโดดเด่นแบบนี้คนมันจะดวงดีคนมันจะถูกยังไงก็ถูกนะเอาจริงๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวปิ๊งจะให้ในเรื่องของเลขนำโชคสักสี่ใบมาดูกันนะคะว่าจะมีเลขอะไรบ้าง โอเค สี่ใบเรียบร้อยแล้วมีเลขห้า สี่ สาม ห้านะคะตามนี้เลยเลขสามแทนค่าเลขแปดได้ด้วยนะคะก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามาแล้วฟังคลิปนี้นะคะแล้วก็ใครนะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิปนะคะง่ายๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ